พามากินลิ้นจี่เลยค่ะทุกคน ลิ้นจี่ยั่วๆค่ะนี่ ทุกคน เดี๋ยวมาชิมเบิ่งหวานหวานบ่ มาลองมาชิมดูนะคะ ว่ามันหวานหรือเปล่า ลิ้นจี่เนี่ย เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาทานลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่ มาลองทานดูว่า จะเปรี้ยวหรือจะหวานหรือจะยังไงนะ ลิ้นจี่เนี่ย มาเลยค่ะ อุ้ยลืมอีกละ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้นะคะ มาค่ะมากินกันเลยค่ะทุกคนเลดี้เล็บมือบ่ยาว เดี๋ยวเลดี้เอาอันนี้ จิ้มเอา แต่ว่ามันจังสิปอกง่ายสินะคะทุกคน แต่ว่าก็ แซ่บอยู่เด้ เลดี้ซิมเบิ่งแล้วมันสิหวานๆ จังซี้นะคะทุกคนเนี่ย เรียวก็มี นี่บ่ได้แกะไว้นะคะทุกคนค่ะ เล็บมือบ่ยาวค่ะทุกคน เวลาเราแกะเราก็ นี่เราก็สุกนะน้ำกระเด็นกระดอน แซ่บดี เปรี้ยวๆนิดนึง เพิ่นสุกนะ น้ำเพิ่นจะหลาย ต้องเอามีดแงะนิดนึง เพราะว่าเล็บมือบ่ยาวค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเลดี้เฮ็ดงานกับพวกที่เล็บมือยาวบ่ได้ เล็บมือต้องสั้นตลอด พอดีก็เลยใส่อันนี้เอาเนาะ บ่ว่ากันทุกคนค่ะมันแกะยาก เล็บมือมันแกะบ่ได้ง่ายนะ หวาน อมเปรี้ยวนิดนึง มือน้ำกระเด็นเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย มันสุกแห้ง น้ำกระเด็น ทุกคนค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆแซ่บ นะ สุกหลาย น้ำกระเด็นกระดอนหมด โอ้ยอยากเอา บ่อยากแกะเปลือกเนาะอยากลืออมลึดอมลึด <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เด้อ สิไปอมลึดได้ <laughs> มันต้องแกะเปลือกออก พี่หน่วยนี่คือกรอบอันเปลือกแห้งแท้นี่ อันนี้คือบ่งามแท้ บ่เอา เนาะ มัน แบบว่า อันมันก็ซ้ำค่ะเพราะว่ามันซ้ำเร็วเด้ หมากอันนี้ซ้ำเร็วๆ ลิ้นจี่แล้วซ้ำง่าย มันก็เลือกเอาหน่วยมันงาม หน่วยบ่งามเราก็ถิ่ม มันก็บ่งามทุกคน บ่ต้องเอาเนาะ เพราะว่า เราก็บ่ได้เอามาจากต้นสดๆติล่ะเพราะว่าเราก็บ่ได้มีสวน คันซุมื้อนี้นะถ้าแม่ค้าเพิ่นเข้ามาขายเราก็ได้กินเด้อค่ะเพราะว่าเราบ่กล้าออกไปไสค่ะทุกคน อันตรายค่ะเราต้องเซฟกับของให้มากๆเลยล่ะค่ะ ของทุกอย่างได้มานะคะ ก็ล้าง อันนี้เลดี้ก็ล้างเลยค่ะทุกคน ล้างทำความสะอาด นะคะ ก่อนจะเอามากิน เราได้มาปุ๊บเราก็ล้างเลย เป็นพวกอาหารก็ ต้องร้อนอย่างเดียวค่ะเลดี้ก็เวฟตลอดเลยเดะ เวลาสิกินอิหยังอะ เวฟตลอดเลยค่ะ อุ่นร้อนช้อนกลาง ซุมื้อนี้บ่ได้ช้อนกลางค่ะเพราะว่าต้องกินข้าวคนเดียวอุ๊ยกระเด็นใส่ตาเลยอะ กินข้าวคนเดียวเด้อค่ะทุกคนทานกับคนอื่นไม่ได้นะคะตัวนี้ต้องทานคนเดียวค่ะ พูดกันต้องใส่แมสตลอด ฝากนำทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยู่อันนั้นพื้นที่คือเลดี้ก็ ต้องเซฟกับของหลายๆ ที่ใจทุกอย่างค่ะ หวานดีค่ะทุกคนอุ๊ยกระเด็นใส่ตาอีกแล้ว <laughs> ต้องแบ่งสิแซ่บอีหลีเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ กระเด็นกระดอน <laughs> มีความเป็นกุลสตรีเลย <laughs> เอาละส่ำนี้ <laughs> ค่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้เลดี้กะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ก็ยังหลายหนึ่งค่ะ พุ้นล่ะ เลดี้ก็กินบ่เบิดดอก เลดี้กะ มื้อนี้เลดี้กะขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ